สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-Reporter พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในปัจจุบัน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานเช่นเดียวกันนะคะ และวันนี้นักข่าวพลเมืองมาอยู่ที่งานเสวนาแรงงานหนักมากฟรีแลนซ์ก็เช่นกันค่ะผู้มาร่วมหาคำตอบส่วนหนึ่งที่ว่าอนาคตทิศทางการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มผู้ใช้แรงงานจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ปัจจุบันเราจะพบว่าการทำงานในโรงงานขนาดใหญ่ หรือภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ไม่ได้ตอบโจทย์กลุ่มแรงงานคนรุ่นใหม่อีกต่อไปค่ะ
วันที่ฉันฝัน ก็คือวันที่ฉันท้อ วันที่ฉันท้อ ก็คือวันที่ฉันฝัน วันที่ฉันเหนื่อย แต่ฉันไม่หยุดยั้ง ความฝันทำให้ฉันยังหายใจ
นี่เป็นบทเพลงบอกเล่าถึงความหวังการต่อสู้ของชีวิตผู้ใช้แรงงาน
ถามว่าเหนื่อยไหม
ในขณะที่สังคมปัจจุบัน
ใจก็สั่น
แนวโน้มการทำงานของคนรุ่นใหม่กำลังเปลี่ยนไป
ชีวิตจะ
คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยความที่เติบโตมากับ ความสบายเนาะอาจจะไม่ต้องใช้รุ่นบุกเบิกอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่อยากที่จะทำงานหนักมากบวกกับการศึกษาที่สูงขึ้นเนี่ยก็ก็อยากจะหางานทำที่มันรู้สึกว่ามันไม่ไม่ใช่งานใช้แรงกายมากมายนะครับก็จะไปสู่ภาคบริการอย่างเงี้ยนะฮะก็สังคมส่วนใหญ่ก็จะพัฒนาไปอย่างนี้นะครับจากอุตสาหกรรมหนักๆแล้วก็ไปสู่ภาคบริการที่มีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เพื่อตามหาชีวิตที่ดีกว่า คนรุ่นใหม่หลายคนจึงมุ่งสู่ถนนสายอิสระ กับการทำงานฟรีแลนซ์จากแรงจูงใจของหนังสือ หรือภาพความสำเร็จของคนอีกกลุ่มผ่านโซเชียลมีเดีย
สิ่งเร้ามันเยอะมาก เช่นเพื่อนฝูงที่ดูมีความสุขจังเลยเวลาเวลา ไม่ต้องมาทำงานประจำ หนังสือการลาออกครั้งสุดท้ายงานไม่ประจำทำเงินกว่าแล้วก็เป็นการเชิญชวนให้ออกมาผจญภัยทั้งสิ้นนะครับมันทำให้ คนพวกนี้ต้องการ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มี คอนเซปต์อย่าง YOLO you only live once ต้องใช้ชีวิตเต็มที่ไม่ใช่รอเกษียณแล้วค่อยใช้ชีวิตพวกนี้พวกพวกวิธีคิดใหม่ๆมันเข้ามาด้วย
ใครก็ตามที่ที่ที่เหมือนแบบค้นพบตัวเองในช่วงที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็มุ่งไปทางนั้นน่ะ คนแบบนี้จะออกมาเป็นฟรีแลนซ์ได้สบายหน่อยก็คือเหมือนกับว่าเรามีทักษะที่โดดเด่นอะไรบางอย่างแล้วซึ่งมันมันไม่ใช่เหมาะกับทุกคนนะครับคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เหมือนค้นพบว่าตัวเองถนัดอะไรเหมาะกับอะไรแล้วก็สามารถออกมาจับงานชิ้นนั้นได้ไปได้ด้วยอย่างมีความสุขตลอดชีวิตได้
แม้การทำงานฟรีแลนซ์จะเป็นอาชีพอิสระที่คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจ แต่การวิจัยระบุว่ามีเพียงร้อยละสิบของคนทำงานฟรีแลนซ์ที่ประสบความสำเร็จ
ควรจะมีการออกแบบ ระบบค่าตอบแทนในการทำงาน ที่เป็นธรรม ขั้นต่ำ ไม่ว่าจะเป็นการสำหรับการทำงานในระบบหรือสำหรับการทำงานนอกระบบหรือสำหรับการทำงานฟรีแลนซ์เช่นเช่นถ้าถ้าสมมติคุณเป็นคนทำงานฟรีแลนซ์เช่นคุณคุณเป็นคนแต่งเพลงอย่างเงี้ยมันควรจะมีมาตรฐานขั้นต่ำว่าค่าแต่งเพลงควรจะเป็นไม่ไม่ควรจะต่ำกว่าเท่าไหร่ส่วนคนที่จะได้สูงกว่านั้นเพราะว่าเก่งเป็นพิเศษนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าในเวลานี้เนี่ยไม่มีนะครับเมื่อไม่มีเนี่ยมันก็ทำให้คนที่ทำงานในฟรีแลนซ์เนี่ยมันกลับไปสู่ยุคที่ เหมือนกับ ก่อน สิบสี่ ตุลาที่ที่ที่ระบบการจ้างงานของไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนในการต่อรองกับนายจ้างซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยมันทำให้การจ้างงานของทุกคนมีความเปราะบางอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเข้ามาดูแลคือจะเป็นการทำงานแบบฟรีแลนซ์หรือแบบนอกระบบในระบบเนี่ยรัฐต้องมีการวางมาตรฐานขั้นต่ำที่คนจะได้ค่าตอบแทนตามชั่วโมงการทำงานที่เป็นธรรมเอาไว้
การทำงานฟรีแลนซ์อาจจะเป็นภาพที่สวยหรูเป็นความใฝ่ฝันของแรงงานคนรุ่นใหม่นะคะ แต่ว่าข้อมูลจากวงเสวนาในวันนี้กลับพบว่าไม่ว่าจะเป็นแรงงานในอดีต แรงงานปัจจุบัน หรือว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบ แรงงานในระบบ ทุกคนต่างจำเป็นที่จะต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเอง เพื่อที่จะให้สามารถอยู่รอดได้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ citizen thai p b s dot net และสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทย พี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ